สวัสดีครับ พบกับช่องผลบอลคืนนี้ครับผม วันนี้จะเป็นบอลเต็งนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สอง คู่นะครับ อาจจะใส่ทีละไม้ก็ได้นะครับ ใส่คู่แรกก่อนถ้าได้แล้วเราก็หยุดพักนะครับ หรือว่าจะใส่ สอง คู่พร้อมกันเลยก็ได้นะครับผม วันนี้คู่แรกครับเป็นหมู่เกาะแฟโรพบกับทางด้านของอิสราเอล ทางด้านของอิสราเอลเนี่ยต่อในราคา หนึ่ง ลูกนะครับ อิสราเอลต่อ หนึ่ง ลูก วันนี้ ให้ต่ออิสราเอลที่ราคา หนึ่ง ลูกนะครับ Head to Head เนี่ยของทั้งสองทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมา สอง ครั้ง อิสราเอลเป็นฝ่ายชนะไปได้ทั้ง สอง ครั้งครับ ครั้งแรกเนี่ยชนะไปได้ สองศูนย์ อีกครั้งหนึ่งชนะ สองหนึ่ง นะครับผม วันนี้เนี่ยยังไงยังไงยังไงเนี่ยอิสราเอลต้องมีอยู่แล้วครับหนึ่งลูกรอลุ้นเม็ดสองครับ ส่วนคู่ที่ สอง เป็นการพบกันของบอลอเมริกาใต้ประเทศชิลีครับ เป็นชิลีพรีเมร่าบี เป็นลีกสองของชิลีนะครับ เป็นทางด้านของซานมาคอสพบกับ ดิสปลอด นะครับ คู่นี้เนี่ย ให้ลองนะครับ ให้ลองดิสปลอด ลองเสมอนะครับ ลองไปเลย head to head คู่นี้เนี่ยพบกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นทางด้านของดิสปลอดเนี่ยชนะไปได้ สาม ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าสถิติเนี่ยทางด้านของดิสปลอดจะดีกว่า เพราะนั้นให้ลองครับ ลองราคาเสมอไปเลยครับผม คู่นี้ยังไง ยังไงจ้ากะถ้า ออกมาเสมอก็ยกครับผมนะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สอง ทีมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และครั้งต่อไปคลิปต่อไปก็จะมาดูกันครับว่าจะมีคู่ไหน ที่เป็นทีเด็ดเด็ดๆมาฝากกันนะครับผม ส่วนคืนนี้ก็ นะครับบอกไปแล้วครับทีเด็ดทั้งสองคู่นี้ ได้ครับลองดูได้ครับไม่เป็นไร ยังไงซะ โอกาสเปอร์เซ็นต์เนี่ย มาแน่นอนครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ